กูขอร้องมึง ขอร้องมึง
<laughs>
อย่าดูกูเลยอย่าดูอย่าดูอย่าดูไปดูคนอื่น
เออ คือคนไม่ใช่ทำอะไรมันก็ผิดหมดเนาะ
มัน ไม่ถูกตามึงอยู่แล้วกูไม่ถูกตากับมึงอยู่แล้ว
เออ
แล้วผมก็รู้มันเป็นใครด้วยแต่ถ้าไม่ชอบกูไม่ชอบผมนี่นะ
เออเออ อืม
นี่ผมพูดอยู่เนี่ย มึงอย่าดูกูเลยกูว่าอยู่มึงละ หรือว่ามึงเป็นแฟนคลับกูวะ
เออ
ผมไม่ชอบไม่ชอบแต่ก็ดูกูจัง
เออ
ว่ามึงแฟนคลับกูแน่ๆ
เออ
มึงเปิดเผยตัวมึงเองมาซะ
ตอนนี้กระดูกตอนนี้เข้าที่
ดีขึ้นละดีขึ้นละ
ค่ะ
ดีขึ้นมากๆเลยครับ
อืมจริงๆตอนนั้นเองมันใจหายยังไงบ้าง
มันดุ้งห้าซี่เลย
อืม
มันขี่กันอย่างเงี้ยห้าซี่แต่ดีมันไม่แตกมันไม่หักไงก็ต้องรอให้มันเข้าที่
เออ ค่ะ อืม
ถ้ากินยาแก้อักเสบไปร้อยมันคืนตัวของมัน
ค่ะ
สักเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนมันก็คืนตัวแล้ว
เอออย่างลูกชายเองบอกว่าเราค่อนข้างจะดื้อแบบไม่ค่อยฟังตามคำคุณหมอบอกอะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีบ้างแหละบางทีเป็นคนดื้อมันก็ไม่ชอบกินยาไง
เออ
คิดว่ามันเอ๊ะมันเดี๋ยวมันก็คืนตัวของมันเองแหละพอมันกินบ่อยๆเข้ามันก็ยาอักเสบมันก็
เออ
คนไม่ชอบกินยา
เออ
ตอนนี้ใช้ชีวิตลำบากไหมคะพี่หม่ำต้องระวังใช้ชีวิตยากขึ้นไหมเพราะยัง
ใครนะฮะ ไม่ก็เดินเหินสะดวกกระโดดได้ปกติแล้ว
อืมอืมมัน
ก็ปกติแล้วหลังก็หมดปกติแล้ว
อืมมันไม่มีอาการอะไรแบบแป๊บๆหรืออะไรอย่างงี้แล้วเลย
ไม่หรอกมีแต่การหนวกหูเมียมันบ่นกันนั่นแหละครับ หนวก
<laughs>
บ่นว่าไงบ้างคะบ่นว่าไงบ้าง
หู โอ้ยทุกเรื่องเรื่องเก่าๆก็ขุดมาบ่น
เออ
เรื่องตั้งแต่สมัยไหนมันก็บ่นอยู่นั่นแหละ
เออ
ไม่อยากเถียงกับมัน
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องซี่โครงก็บ่น
ไม่เนี่ยจะอันนี้ไม่แตกหรอกแต่สมองอยู่จะแตก มันก็แตก
<laughs> เออเห็นบอกว่าเข็ดมากเลยตรงพื้นนั้นก็คือลาดใหม่
เมียมันทุบเลย
เออ
พอล้มปั๊บเมียมันทุบออกหมดเลยมันไปเอาหินที่เป็นทราย
อ่าอ่า
เป็นแบบคล้ายๆเป็นหยาบๆอ่ะ
อ่า
ออกเลยทีนี้ก็จะไม่หัวแตกแล้วที่จะเข่าแตกใช่ไหม มันเป็นแค่
ทีนี้
มันสักๆ
เออ
เท้าสักเท้าอ่ะ
ถ้าสะดุดลงไปคือครูดเลย
คือก็คือเข่าแตกอ่ะ
เออ
แต่ในหัวไม่แตกคือเข่าแตก
เออเออแต่ดีขึ้นไหมคะพอทำให้เรางั้นิ
พอก นยาอยู่ประมาณสักเดือนหนึ่งนี่แหละก็รู้ว่ามันเข้าที่เข้าทางแล้วก็ไม่กินต่อไงก็เลยแต่มันดีขึ้นแล้วดีขึ้นมากแล้ว
อืมอืม ไม่อย่างพอ
พี่หม่ำระวังตัวเองมากขึ้นไหมคะพอเรา
มันอายุมากด้วยจะเดินจะเหินมันก็ต้องระวังนะเดี๋ยวนี้ แล้ว คนที่ ล้มในห้องน้ำคนที่อายุ50ขึ้นไป
อืม
ระวังด้วยนะผมเตือนผมก็จะลื่นหลายครั้งนะ
อืม
ผมก็ทุบมาก่อนนั้นห้องน้ำเนี่ยให้มันเป็นทรายให้มันเป็นด้านๆ
อืม อืม
หยาบๆแล้วก็ไม่ควรล็อกห้องน้ำด้วยนะ
อืม
ผมว่าบางที ป๊อกไปเรียบร้อยนะ
อืมอืม
บางทีมืด จอดำไปเลยนะบางที
อืม
ระวังตัวกันด้วยคนที่อายุ50ขึ้นไปเนี่ย
อืม
แล้วกินเกินก็ระวังกันด้วยเดี๋ยวนี้อาหารมันไม่เหมือนเมื่อก่อน
อืม ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็คืออาจจะต้องระวังตัวตัวเองมากขึ้นเนาะเวลาจะทำไปไหนอะไรยังไง
ใช่ใช่ใช่ แล้วช่วงนี้ก็ ก็แทบจะไม่ว่างวันนี้ก็มีละครอีกเรื่องนึงของช่องเนี่ยช่องเนี้ย
เออช่องไหนนะ20 เท่าไหร่นะ
ในช่องเนี้ย ใน23เนี่ย
23
ละคร
เออ
ตอนนี้คือทำงานไม่ได้พักเลยใช่ไหมคะพี่หม่ำ
ค่ะ
มันจะแต่ช่วงนี้เมื่อก่อนได้พักอาทิตย์เป็นอาทิตย์ใช่ไหมแต่ตอนนี้พอมีหนังของตัวเองด้วยซึ่งจะปีหน้าก็มีหนังตัวเอง
อืม
แล้วปีนี้ก็มีละคร จะต้องจบภายในพฤศจิกายนนี้
อืม
ธันวาก็จะเริ่มแล้ว เรื่องพี่วิสิทธิ์นี่แหละอีกเรื่องนึง
อืม
เร็วๆนี้ครับ
ค่ะ
อย่างละครเรื่องละครนี้มันจะแง้มๆนิดนึงได้ไหมว่า
ละครก็เดี๋ยวคอยติดตามครับ
อืม
ตอนนี้เป็นละครบ้านๆนี่แหละสไตล์ผม
อืม
ก็เป็นเรื่องแรกก็ยุ่งๆหน่อยผมไม่เคยทำละครไง
ค่ะ เล่นเองด้วย
จะเล่นเองกำกับเองผู้จัดด้วย
กำกับด้วยเออ เออ
produce เองอีก
บทละคะบท
ยากกับการ
บทเองอีก
บท
ทำหนังไหมพี่
ยากสิทำหนังมันทำหนังมันง่ายนี่มันมีเรื่องเดียวเนี่ย
อืม
เปิดออกมามันก็เจอเห็นหมดแล้ว
อืมอืม
แต่นี่มันถ่ายไป ย้อนมาย้อนไปย้อนมาย้อนไปประสาทจะเจ๊งนี่ เพราะมันเหมือนหนัง21เรื่อง21 ตอนน่ะ
เออ เออ
ถูกไหมตอนมัน40กว่านาทีเกือบ50นาทีอ่ะ
เออ
ต้องทำการบ้านเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ
ถ้าทางจะเข็ดในละครเนี่ย
เออต้องมีใครมาช่วยหรืออะไรไงไหม
เป็นเรื่องแรก
มันก็มีคนช่วยนะแต่ว่าเราต้องจำความจำเราต้องดีด้วยไง
พี่หม่ำอืมอืม
เพราะบางทีเราถ่ายตอนที่4ไปถ่ายตอนที่19อย่างเงี้ยแล้วมาถ่ายตอน11แล้วมาถ่ายตอนที่2อย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
มันต้องนึกภาพ
ต้องให้ continue ให้ได้
มันนึกภาพไอ้บทของมัน ให้ทัน
อืม อืม
ทำไมพี่หม่ำอยากทำละครอะคะ
คืออยากลองดู ที่มันจะชอบไหม
อืม
แต่ยังไม่รู้ตอนนี้เริ่มไม่ชอบแล้ว
<laughs> ยังไม่ได้ออนเลยนะพ่อ
เริ่ม ยังไม่ออกแล้วเริ่มไม่ชอบแล้วแต่ว่าไม่แน่เพิ่งถ่ายไปได้สัก3
ไม่ชอบแล้ว เออ
ตอน 2-3 ตอนแล้ว
เออ
2-3 ตอนแล้วแต่ว่าไม่แน่สัก10
เริ่ม
ตอน10 ตอนอาจจะชอบมันก็ได้
อ่า
ไม่แน่ไม่แน่อาจจะมีเรื่องต่อไป
เออต้องรอดูอะนะ
ครับครับครับ
คุณพ่ออีกเรื่องหนึ่งค่ะล่าสุดเหมือนคุณเมียมาแล้วบอกว่าที่
อ๋อมีคอมเมนต์เรา
มีคนคอมเมนต์แปลกๆว่าเราไปส่องไอจีเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อผมไม่มีโทรศัพท์ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรอยู่แล้วแหละแต่ผมบอกตรงนี้บอกไม่รู้กี่ครั้งเลยนะ
เออเออ เออ
ว่าผมไม่มีโทรศัพท์
เออ
ถ้าไม่ชอบผม ฟังผมชัดๆนะไอ้พวกที่แบบเนี้ย
เออ เออ
มึงอย่าดูกูเลย
เออ
บิดผ่านไปเลย
เออ
มึงเดี๋ยวมึงอารมณ์เสียเปล่าๆ
เออ
เพราะมึงไม่ชอบกูอยู่แล้วอ่ะ
เออ
นะกูขอร้องมึง ขอร้องมึง
<laughs>
อย่าดูกูเลยอย่าดูอย่าดูอย่าดูไปดูคนอื่น
เออ เออ เออเออคือคนไม่ใช่ทำอะไรมันก็ผิดหมดเนาะ
มัน ไม่ถูกตามึงอยู่แล้วกูไม่ถูกตากับมึงอยู่แล้ว
เออ
แล้วผมก็รู้มันเป็นใครด้วยแต่ถ้าไม่ชอบกูไม่ชอบผมนี่นะ
เออเออ อืม
นี่ผมพูดอยู่เนี่ย มึงอย่าดูกูเลยกูว่าอยู่มึงละ หรือว่ามึงเป็นแฟนคลับกูวะ
เออ
ผมไม่ชอบไม่ชอบแต่ก็ดูกูจัง
เออ
เขาอาจจะอยากมี
ว่ามึงแฟนคลับกูแน่
เออ
มึงเปิดเผยตัวมึงเองมาซะ
เออพี่หม่ำเห็นที่เขามาคอมเมนต์ไหมว่าแบบ
ไม่มีคนเล่าให้ฟัง
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
มีแต่คนเล่าให้ฟังแต่ไม่ติดใจหรอกเพราะตัวเองไม่ชอบคอมเมนต์คนอื่นอยู่แล้วไง
เออ อ่า
มึงคอมเมนต์ครอบครัวมึงก่อนเถอะ
เออเออ
ผมไม่ชอบคอมเมนต์คนอื่นเขาเรื่องของเขา
เออ
มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา
ค่ะ
เขามาว่าเรา
มีแต่ แสดงความยินดีแต่ใครดีก็แสดงความยินดีด้วย
อืม
เขาอาจจะอยากมีปฏิสัมพันธ์กับเราแบบอยากให้เราคุยกับเขา
อืม เอออยากคุยด้วย
คือบางทีมีคนเล่าให้ฟังอ่ะเราก็ไม่อยากตอบผมไม่เคยตอบโต้คนอยู่แล้วไงแต่ถ้าไม่ชอบก็อย่าดูผมเลย
อ่า เออ
ดูแล้วมันอารมณ์มึงเสีย
เออ
แล้วมึงเกลียดคนมึงเกลียดคนมึงอยากเห็นหน้าเขาไหม
อืมอืม
มันก็ไม่อยากเห็นหน้าเขาไม่อยากดูมึงด้วยไม่ต้องไปดู
เออ เออ
ไหว้มึงเลยไหว้
<laughs> ไหว้อีกแล้วไหว้สามรอบไปแล้วพ่อ
ไหว้ไหว้ไหว้สามรอบแล้วใช่ใช่
เวลามีคนมาคอมเมนต์ถึงเราไม่ดีแบบหยาบคายอะไรเงี้ยพี่แหม่ม
เออ
นี่แหละผมก็เฉยๆนั่นแหละแต่ว่า
โกรธไหม
อืม
นี่ก็บอกนี่ไงว่า ถ้าไม่ชอบก็บอกอย่าดูเลยมันทำให้มึงประสาทเสียเปล่าๆมึงจะมาอารมณ์เสียใส่กูเปล่าๆ
อืม อืม
ไปดูคนอื่นเถอะก็ดูคนที่มึงชอบอ่ะ
อืม
แล้วอย่างนั้นเราก็ไม่มีโทรศัพท์ด้วย
อืม
แล้วคนเนี่ยก็เชื่อคนง่ายนะบางที ว่าผม ทำนู่นทำนี่ในหน้าคนอื่นโทรศัพท์คนอื่น
เออเออ
ซึ่งผมบอกลูกกี่ครั้งแล้ว
อืม
ว่าผมไม่มีโทรศัพท์ใครที่จะดูผมแน่ก็ดูในช่องเมียผมกับช่องลูกสาวผมเท่านั้นสองอัน
อืม เออ
แล้วช่องหลักเท่านั้นคือช่องนี้
เออเวิร์กพอยต์เออ
เนี่ยดูช่องนี้ช่องนี้ ดูช่องนี้แล้วก็ทุกช่องก็ดีหมดแหละ
เออ
มันก็บันเทิงทุกช่องนั่นแหละ
แต่หลักๆต้องยังไง
มัน บันเทิงสุดก็ มันก็ทั้งหมดนี่แหละมันก็ทั้งหมดนี่แหละแต่ว่าเอ้ามันก็บันเทิงทั้งหมดนี่แหละ
เออเออเออ
ใครชอบดูข่าวก็ดูช่องข่าว
อ่า
ใครชอบดูละครก็ช่องละครก็มีใครดูชอบดูหนังก็ดูช่องหนังมันมีหมดแหละใครชอบวาไรตี้ก็แล้วแต่
เออ เออ อ่าแต่จับไม่ปล่อยเลยนะจับไม่
ก็แล้วแต่ แล้วแต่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 
เออ ฉะนั้นคือในโลกโซเชียลคือถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไม่ใช่พี่หม่ำแน่นอน
ไม่ใช่ผมแน่นอนแต่ถ้าเป็นผมมีสองช่องคือช่องเมียผม
อืม เออ
และช่องลูกสาวผม
เออ
เท่านั้นเอง
เออ
ทีนี้ผมไม่ชอบเล่นโทรศัพท์ผมปวดตา
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีโทรศัพท์ด้วย
อืม
ติดต่อผมก็ยากด้วย
อืม
ถ้าโทรคนติดตามผมมีสองชุดชุดละ4 คนถ้า4 คนไม่ติดเราอยู่อีกชุดหนึ่ง
อ่า
ถ้าชุดไม่ติดโทรผู้จัดการผม
อ่า
ถ้าผู้จัดการผมไม่ติดต้องโทรหา คนดูแลผมคุณเดือนคุณดาว
อ่าแล้วถ้าไม่ติดอีกทำไงพ่อ
ถ้า ติดต่อเมียเท่านั้นเอง ตอนนี้อยู่กับเมียถ้าติดต่อเมียยังไม่ได้
เออ
แสดงว่าอยู่ที่เชียงราย
อ่า
ครับ
เออ
เท่านั้น
มีหลายพอยต์เหลือเกินนะ
ครับไม่หลายช้อยครับไปเยี่ยมลูกครับไปเยี่ยมลูก
กับเรื่องนี้พี่มดเขาแบบโมโห
โอ้ยอย่าเล่าเรื่องนี้อย่าเล่าเรื่องเมียเรื่องเมียไม่เอาไม่เอาดีกว่าปวดหัวกับมัน
แต่ก็เป็นห่วงเลยเนาะพี่ว่าเป็นห่วงแหละ
เขารักเราหรอภาพรวมอะเขารักมึงแต่มึงรักเกิน
อ่า
เออ
มึงรักเกินก็รู้ว่ารักแต่มันรักเกินบางที
เออ
เนี่ยหนังฉายทุกทุ่ม 15นะ
เออ
มันบอกว่าเลิกไม่เกิน3 ทุ่มหน่อยๆนะถึงบ้านไม่เกิน4
อ่า
ทุ่มนิดๆดูมันคาดคะเนไว้ชัดเจนมากเลย
เออ คือรู้เวลาทุกอย่างเลย
ถ้าหายชั่วโมงหนึ่งชัดละ
อ่า
ไปไหนคะ
อย่างที่รู้กัน ตามนั้น
เอออ่ะ โอเค
นะโอเคแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
นะขอโทษนะถ้าชอบผมดูผมนะ ไม่ชอบมึงอย่าดู
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ